สวัสดีกัน สวัสดีครับทุกคนกันด้วยอยู่กับผมเองมาว่าเป็นมาเลเซีย ทีนี้ผมจะอัพแบบ
โอเคเกม in the best in the best อะไรของ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งอย่าลืมกินขี้หมาด้วยครับ ผมจะมาเล่นเกมนี้ที่เรียกว่าโทรัมเบอร์อีกกัน อันที่แล้วยอดวิวอยู่ที่5 ล้านยอดวิว
เอาบารับมา
เกียร์ก็
รมา
ทีนี้ผมจะเล่นโซดาไม่สแมัท
ได้ นภัสเล่นโฮเมอร์อีกเถอะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบายกดจบเป็นตัวดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาฟังเสียงดิ
นี่คือเสียง
แม่ เอาไม่ใช่
นี่คือเสียง
แม่เรียกแม่ไม่ใช่เรียกแม่
เรียกแม่เลย นี่คือดวงอาทิตย์ของเรา
แล้วว่าจะเล่นฟิตตี้สแมชหรือโซล่าสแมช นะมัด ว่าจะเล่นฟิตตี้สแมชหรือว่าโซล่าสแมช
นี่ไง คุณผู้ชมอย่าลืมกินขี้หมาด้วย คุณผู้ชมจะต่อมุ้ยจะตัว มันจะเปิดหน้าไงนะมาช่วยสอนหน่อยสิ
มันเปิดหน้าไงไม่รู้เอิร์ธเอิร์ธ ไม่เอิร์ธไม่เอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธใส่แบ็คโฮเข้าไปไม่ใช่ โอ้ เห็นแต่เสียงเอฟเฟกต์
คุณผู้ชมอย่าลืมใส่แว่นออตันด้วย
ใส่ลุ้งเต็มเลยนะมันใส่ลุ้ง
กดจำเดินเดินดีเกินไม่เบยเกิน ผมทำดูประเทศนี้นะ คุณผู้ชมอย่าลืมกินขี้หมากันด้วยนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย นี่คือผมจะเล่นเกมที่เรียกว่า นี่ผมจะเล่น ไม้ครับ ไม่ครับอัดไม้ครับกันเองกดเพลง แล้วก็กดจบคลิป ปูโตมินาว ไม่ยอม
โตดาวเมีย
คุณผู้ชมอย่าลืมกด dislike กันด้วยครับผมไม่เบย เอาไม่ได้ก่อน อย่าลืมกดเลิกติดตามกดไม่กดกระดิ่งไม่รับ
ไม่เอพัดโอ้ยอะไรของพัด
แล้วก็อย่าเปลี่ยนโปรไฟล์
เอพัดอะไรของพัดเนี่ยเอ
ตัดต่ออยู่ได้ไหมคุณอ๋อ ไปจบไปสตีฟ เมื่อกี้ผมเห็นซอมบี้อยู่ข้างใต้ มันจะอะไรครับ มันจะกระโดดยังไงเดี๋ยวคุณผู้ชม อุ้ยนี่ไงเจอแล้วตัวต้องไม่นาน ไปขุดดินเฉย เราต้องเอาชีวิตรอด แค่4 ชั่วโมง คุณผู้ชมอย่าลืมกินมาม่าด้วยครับ
ฮาวเวเอ็น นู นูนู
ครับขอยังไงเนี่ยคุณผู้ชมผมครับขอไม่เป็นอ่ะ คุณผู้ชมผมครับขอไม่เป็นอ่ะคุณผู้ชม
อันนี้ทำไมเล่นแมปทำไมอันนี้เล่นแมปบนหรือว่าแมปล่างเนี่ย
ครับผลแล้วก็ครับยังไงนะ
กับของนภัสต้องกดที่ตัวแล้วก็คราฟกิ้ง
ต่อเลยสิ แล้วก็
ได้เป็นไม้
ปรับให้มันเป็นทำให้โตครับทำโตครับ
ไม้กับ ไม่ใช่อ่ะ
น่าจะทำมันไงนะ
มันคราฟยังไงโอ้ได้อะไรมานะ
ครับอะไรมา
ว่า เอารับไปแล้วอ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่เอาไม้ใหม่เอาไม้ไป
ทำมันไงนะมาช่วยเลยสิ
มันค้าโต๊ะค้ายังไงวะ นี่ไงได้โต๊ะค้าไปแล้ว
ผู้ชมอย่ากินขี้หมอครับผู้ชม
<laughs>
แล้วทูเบอร์ที่ดีไปได้เปิด
อะไรไอโกลเด้นเกตซาฟาดิสโกอีบ้า ห้ามเชื่อมเถอะเมืองมาลี
ทีนี้ผมจะครับ นี่นี่ โอเค ครับก่อนแป๊บ อ้าว มันสรุปแล้วมันกวนตีเราอะ ได้ไม้ก็โง่มาตัวหนึ่ง คุณผู้ชมผมได้ไม้ก็โง่มา ได้ไม้ก็โง่มา แล้วผมได้ไม้ก็โง่มาเนี่ยฮะ ตัดไม้ตัดไม้ ไม่มีขวานตัดเลยจะเอาขวานอะไรจากไหนอะ คุณผู้ชมว่ากินขี้หมอครับผม ตัดไม้ระดับแบบขั้นเทพว้าว โอเคได้ไม้มา แล้วก็วางไอ้นี้ลงไป สติ๊กวาย พวกคุณผู้ชมผมเอาเพชร แล้วก็ขวานแล้วก็ค้าเป็นไม้โอเค โอเคได้ไม้โง่มาตัวหนึ่งได้เว้ย ได้ขวานมันตัดแล้ว คุณผู้ชมมันจะผมจะหาไม้จากไหนนะคุณผู้ชม
ทำไมมันมีแต่ไผ่อะนะมัน
ทุกคน
แล้วทำไมมีแต่ไผ่เนี่ย
โคกิดาก็เลยเขาไปไปก็ เอาแป๊บเดียวก็ตายเลยเหรอ จะลืม ฟิว
ไวฮอต
ไปยังไงเนี่ยไป
เนื้อกิน กินนี่
มันกิน โอเคนี่ไงคุณผู้ชมผมเจอไม้แล้วขอวางโต๊ะครับแป๊บ คุณผู้ชมมันวางโต๊ะไม้ยังไงเนี่ยเอานี่ไง กี่นาที เอ้ยอย่า
ผมกดดูเอง6 นาทีบอกว่า ไอ้ โอ๊ย เรื่องขา
ตัดไม้ก่อนตัดไม้ เงียบนิดนึงเพราะว่าผมใช้สมาธิ โอเคมีไม้โง่สองอันเนี่ยแหละ แล้วก็ครับอ้าว
Golden Gate Bridge อัฟ
นี่
ฟันไฟดิสโก
อันนี้มันเสียนะปัดก็ไม่ย่อย
เมืองมาริน
เน่ได้ที่ขุดเหล็กมาแล้ว เอาคุณผู้ชมมันจะเอายังไงเนี่ยเอา นี่ไง ชุดเกาะยังไม่ทำก่อน คุณผู้ชมใกล้มืดแล้วยังไม่มีอาหารกินเลยมีแต่เนื้อแกะสดๆเดียวแหละ เอาขวานขุดดินได้ไหม คุณผู้ชมเอาขวานขุดดินได้ไหมคุณผู้ชม เมื่อกี้ใบไผ่ลอยได้ คุณผู้ชมตัวหามาดีสิ นี่ไงเจอแล้ว โอเคได้ใบมาแล้วผมจะสร้างบ้านตาสัญชาชั้นใต้ดิน ก็ไม่ชอบแบบผมมันครบ กูไม่ชอบผมครับไม่เป็น โอเค แล้วก็ทำยังไงต่อมันเลยฆ่ามันไงเนี่ย มันค้าเป็นไม้ยังไงนะมัน เอานี่ไง
ได้สติ๊กมา สติ๊กไอ้โง่ๆนี่มันจะทำอะไรได้นวล
โอ้ยจะแยกกันไงเดี๋ยวนะบักขอถามเลย
แล้วก็วางวัด สติ๊ก
แล้วก็วางไงเนี่ยน้ำมัน
อีบ้าต้องมีสติ๊ก ถึงอีกแล้วอ้าว สติ๊กหาย
สรุปแล้วผมจะคาไว้เป็นไหมเนี่ยฮะ
ฮะ
ผู้ชม
แล้วจะครับอะไรอ่ะ
อ๋อครับ
ครับที่ขุดดินเหรอ
ใช่ครับที่ขุดดิน นี่ผมได้มาแล้ว
อุ้ยขุดเป็นที่ขุดเหล็กด้วย
เอาเนี่ยไปบิด
ไม่ใช่ที่ขุดไม้แต่เป็นที่ขุดเหล็ก ขุดเหล็ก มันทุบต้นไม้ได้ไหมเนี่ยที่ขุด
มันไม่ได้ ผู้ชมใกล้มืดอยู่เนี่ย
ไหนไม่ใช่ลอง ไม่ใช่ลองดูสิ
ไม่เอา
โอ้
เย้ได้มา
โอ้โหโอ้โอ้โอ้
วันนี้ผมจะหาไดมอนด์ให้เจอ นี่คืออะไร ครับก่อน ผมก็คือเล่นไมค์คราฟไม่เป็น ผมหัดเล่นนะครับผม
ได้ที่ตัดต้นไม้ดิน ไม่ได้ได้ที่ตัดต้นไม้เหล็ก
แล้วก็ได้
เฮ้ยได้ที่ขุดเหล็ก
เย่ได้ดีบา ว่าไงน้องแก้ว
ต้องใช้อะไรตีมันหนังแก้วเนี่ย โอ้บินหนีไปเลย
ลืมคุณผู้ชมผมลืมนี่ไงผมลืมครับมานี่ไง ดาบบันต้นมีไอ้นี้ใช่ไหม เอา มันกวนตีนผมอะ วิโคตรเท่ เนื้อแกะ
ดาบเหล็ก ตีทีเดียวตายเลย
อุ้ยแพนด้า
แพนด้าไปฆ่ามันดิ ไป
แต่เป็นสัตว์ที่โง่ใช่ไหม มันจะโจมตีเราไหมวะ
เอา เปะ
ฆ่ามันเลยผมไม่ชอบแพนด้าไม่แมวไม่แมวไม่แมว
เฮ้ยน้องหลอด แล้วว่าจะไปตีน้องหลอดทำไม
เอามันนอนหลอดเลย นึกว่าแมว นี่คือผู้ชมนี่คือไม้
ที่อันนี้นะว่าใช้ขวานใช่ไหม ถ้าเราใช้ที่ขุดดู
มันขุดช้า
อ๋อ
คุณผู้ชมทำไมถึงผมเดินช้าเนี่ย
น้ำพันไม่ได้วิ่งไง
วิ่งยังไงอะ
วิ่งไงวะ
บ้านเราหายเป็น
เอา บ้านน้ำมันหายนะครับ
คุณผู้ชม
ต้
บ้านผมหาย
องสร้างบ้านใหม่อีกบ้านโอ้ยจะมืดเลยเนี่ย
วิ่งยังไงนะมันก็ตามหน่อย
ไม่ได้ครับเตียงมาด้วยเดี๋ยวฟ้า
แต่วัด เอ้า คุณผู้ชมผมต้องค้าไปเพราะว่าคุณผู้ชมเป็นคนเดียวเลยใช่ไหมใช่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  นั่นค้าใหม่ คุณเราจะทำบ้านใช้ใจดิน ค้าคนไม่ได้ค้าเตียงก็ดี ก็ไปจะนอน ทำไมมันเดินช้านะมันเมื่อกี้ยังเดินเร็วอยู่เลย เนี่ยมันสอนในซิ
เดินช้าเพราะอะไรไม่รู้ลองเต้นท่านี้
มันเป็นอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชม เนี่ยมันไปยังไงมันไปไม่ได้เดี๋ยวโอเค ชิปปิด
ซอมบี้จะมาไหมเนี่ย
น่าจะมา
มาชัวร์
มันติดไอ้นี่
แต่เราก็มีดาบอยู่นะนะมัน
เนี่ยเรากดตัวอะไรถึงมันเป็นแบบนี้อ่ะ อ๋อ
แต่ว่าลองดูเตียงที่ว่าวิธีครับยังไง
เตียงโอเคเตียง
เตียงอยู่ไหนเนี่ย เตียง เอาเตียงหายเป็ด
คุณผู้ชมยังไม่เรียกกลับจะปัดเรากูว่าแบบนี้คุณพูดคำหยอก
ตอบ
ตอบพี่
แองกี้เบิร์ด
มันแบบ
โอ้ยอย่างมืดเลยว่ะ
มันจะนอนนี่กับผม
แม่ค้าจุดแม่ค้าหนึ่งจุดเท่าไหร่เนี่ย
จุด save ไว้ก่อน save ใช่ไหมน้ำมัน save โอเค ขุดดิน pickaxe ขุดดิน เอ๊ะจะกดออกกันไงเนี่ยอ๋อมันมีที่กระโดดอยู่โอเค
มืดมาก
กดวิ่งยังไงเนี่ยน้ำมันขอแท็บหน่อย
วิ่งไงเนี่ย
วิ่งยังไงน้ำมันสอนหน่อย
วิ่งไอ้นี่มันพิมพ์แชท ไอ้นี่โอ้ไม่ใช่ กดไหนเนี่ย
กดวิ่งยังไงเนี่ย ตัดต่อกันเลยคุณผู้ชม
ถึง waypoint ไหมเนี่ย
ตะเคไต Skeleton นะมัน skeleton
มันมีธนูด้วยนะ
ไปโจมตีมัน creeper ฮะ
เราเจอ creeper นี่คือ
ระเบิดใส่เราแน่นอน
ใช่เราน่าจะตาย
เราเคาะคอมนี้ว่ามันเข้าได้ยัง อุ้ยนี่เอ้ยไอ้ creeper Skeleton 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 skeleton
ก็แบบนี้คือเนี่ยมันเป็นอะไรกัน โอ้ เอาดูดน้ำ อุ้ย
ไปค่อยจะได้เยอะ ซอมบี้
ซอมบี้
ซอมบี้ใต้น้ำเหรอ
ใช่
โอ้หายใจไม่ออก วัด ซอมบี้ซอมบี้เหรอซอมบี้เหรอ ซอมบี้เหรอมันโจมตีเราไหมปะจำไม่ได้ เออ
ได้ทำไม
เนื้อมันกิน
แมงมุม
วัด มันมูเราไม่กลัวเว้ย นี่ไงเด้อ
แมงมุมนะมาสู้มันได้ใช่ไหม
เลยแมงมุมแมงมุมแม่โง่
โอ้ย ตายเลย
แมงมุมหน้าโง่มันแมงมุมมันโจมตีเราไปปะ เออ ได้ใหญ่มันแล้ว แล้วก็โจมตี creeper
Creeper ชิปเป่งแล้ว
เฮ้ยซอมบี้ตัวเล็ก Creeper creeper โอ้ยซอมบี้
โอ้ย skeleton ว้ายเฮ้ย
ตลบใต้น้ำคุณผู้ชมตลบใต้น้ำตลบใต้น้ำต้องหลบ
ว้าย
ตลบใต้น้ำปลาหมึกเขากินหน่อยนะปลาหมึก
ว้าย
เขากินหน่อยนะ มันตาม เฮ้ย skeleton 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 ไอ้ซอมบี้ใต้น้ำนี่
จะเจอเฟรนเดอร์
Slender Man
จะเจอ Enderman นี่คือลงน้ำแล้วเพราะ Enderman มันกลัวน้ำใช่ไหม
Skeleton มันอยู่ในน้ำ อุ้ยอุ้ยมันยินในน้ำทำไมมันยินในน้ำ Skeleton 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 ชิปเป็นเนี่ยมันไม่ฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่รู้
ของหายหมด
ว้าย creeper skeleton เอา
เอ้า
ไม่เอา
ตายเลย
ขอให้พ่อผมตาย
ไอ้
แม่ creeper นี่มันโจมตีแรงจังเลยวะ โอ้ เนี่ยจะตายตอน <laughs> สเกลตัน
เพราะน้ำมันจมน้ำไงถึงตาย
ต้องเก็บของใหม่หมด อะไรเนี่ยทราย ถ้าเก็บใหม่หมดเลย ไป โอ้ นี่ ว่าเดี๋ยวมันต้องว่ายน้ำอย่างทรมาน เดี๋ยวตัดต่อกันไปโอเคผมเก็บของหมดแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ได้เจอไดมอนด์เลยนะน้ำมัน ขอ โอเค เอาดาบมาตอนนี้ แล้วก็เอานี้มันตอนนี้แล้วก็เอานี้มาตอนนี้
อ๋อเดี๋ยวมัน save ให้ไง ดูอะไรตี
โอ้โอ้โอ้ ซอมบี้ใต้น้ำ แล้วมันถึงนั้นเอา มันไหม้โอ้ยเลือดเกือบตาย ไม่
ทำไมมันไหม้อะนะมัน
มันไม่มีแอปมันอยู่ในมันไม่ได้อยู่ในน้ำแต่มันไหม้ ไม่ได้อะไดมอนด์เลยแต่ก็กันอัน อุ้ยอย่าฆ่าอย่าฆ่าอย่าฆ่าแพนด้าว่ะ ตายไปเลย เราจะหาไดมอนด์นะมัน อะไรเนี่ย นี่มันคือเรียกว่าบล็อกอะไรอะนะมัน bedrock เปล่านะมัน ขึ้นเถอะ
แสงสว่างนี่คืออะไร
สลับวันนี้มันเรียกเลยสลับวันนี้เขาจบเพียงเท่านี้
นะครับบ๊ายบายครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมกันด้วยนะครับบ๊ายบาย